ลิเวอร์พูลเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ หก ปีให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ แหล่งข่าวจาก TEAMtalk นะครับ เป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ TEAMtalk ได้รายงานว่าสัญญาฉบับใหม่กำลังจะเสนอให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ พิจารณานะครับ และแม้ว่าเรอัลมาดริด ให้ความสนใจอยู่ก็ตาม แต่ลิเวอร์พูลก็มีความมั่นใจ ว่านักเตะวัย ยี่สิบห้า ปี จะยังอยู่กับทีมต่อไป สัญญาที่เสนอไปจะเป็นการเพิ่มเงินเดือนให้กับอเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ อย่างมาก และทำให้เขาอยู่ในระดับเดียวกับโมซาลาห์ซึ่งเป็นผู้เล่น ที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรลิเวอร์พูล สรุปก็คือสโมสรลิเวอร์พูล เอ่อกำลังจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เทรนต์อาร์โนลด์นะครับทุกคน เอ่อเสนอสัญญา หก ปีนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้เทรนต์ เอ่อให้เท่าๆกับโมซาลาห์นะครับผม ซาลาห์รับสาม สามแสนห้าหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ เรายังไม่รู้ว่าเทรนต์จะต่อหรือไม่ต่อนะครับ แต่ว่าคือลิเวอร์พูลก็เสนอสัญญาไปแล้วนะครับ แล้ว TEAMtalk ก็ได้รายงานต่อไปอีกว่า เมื่อโมซาลาห์ออกจากสโมสร ซึ่งจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า สัญญาฉบับใหม่ ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ จะจะทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อย มากที่สุดในสโมสรลิเวอร์พูล นอกจากนี้ยัง ยังมีความหวังอีกว่าเขาจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เป็นเวลา หก ปีจนถึงปี สองพันสามสิบ ถ้าเทรนต์ ต่อสัญญานะครับ ก็จะ สัญญาของเขาก็จะขยายจนถึงปี สองพันสามสิบ แล้วเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสร ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าซันถ้าซาร่าย้ายออกไป ก็เป็นแฟนบอลก็อยากให้ เห็นต่อนะครับผม ค่าเหนื่อย สามแสนนี่ก็ สามแสนกว่านี่ก็เยอะนะครับ ลิเทนก็เป็นเด็กสเกลเซอร์นะครับ น่าจะ รักลิเวอร์พูลของเรา ข่าวนี้จะเป็นยังไงก็รอดูกันนะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์